เป็นอันหนึ่งที่ผมแอบเรียนมาเป็น Master Class นะครับของ Howard Schultz รู้จัก Howard Schultz หรือเปล่า Howard Schultz คือผู้ก่อตั้ง Starbucks แล้วเขาก็มาทำคอร์สออนไลน์ เรื่อง Business Leadership การเป็นผู้นำด้านธุรกิจนะครับ Business Leadership การผู้นำด้านธุรกิจ ผมก็ไปนั่งไปแอบอ่านดูไปฟังดูนะครับ ผมเป็นสมาชิกทั้งปีของ Master Class ของฝรั่งนะ แล้วก็ไปฟังแล้วก็ได้ไอเดียเด็ดๆมา วันนี้ก็จะมาแชร์ด้วยนะครับ แต่ถ้างั้นเข้ามาแล้วฝากแชร์เลย โอ้ เข้ามาแล้วก็เร็วมากเลย โอเค แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่อาจจะมาแชร์มี 5 เคล็ดลับจับอะไรก็เป็นทองนะครับ วันนี้ รู้ไหมใครคือกษัตริย์ไมดัสใครคือกษัตริย์ไมดัสกษัตริย์ไมดัสจับอะไรก็เป็นทองเขาถึงเรียก Midas Touch ครับ Midas Touch โอเค วันนี้นะครับจะมาแจกความมั่งคั่งเหลือเฟือ แจกความรวย ความรู้เนี่ยเป็นความรวย โอเคป่ะ ความรู้มีหลายระดับ ความรู้มันมีหลายเลเวล แล้วส่วนใหญ่ที่คนได้รับความรู้เนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าความรู้มันมีหลายเลเวลมีหลายระดับ แล้วเขาไปเชื่อไอ้ความรู้ระดับที่มันไม่ใช่นะแล้วเขาไปเชื่ออะไรระดับที่มันไม่ใช่ ชีวิตพัง ความรู้ที่ไม่ใช่ทำให้ชีวิตคุณพัง ยกตัวอย่างเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่าข้อแรกเลย ผมสกรีน เรียกว่าสกรีนความรู้มา ความรู้นี่มันไม่ใช่แบบเวลาคุณไปเรียนอะไรที่ไม่คม หลักคิดที่ไม่ใช่ หรืออธิบายมาผิดๆหรือจำมาผิดๆคุณจะบางคนเนี่ยผิดทั้งชีวิตยกตัวอย่าง มีสิ่งหนึ่งที่เข้าใจผิดกันมากเลย ในคัมภีร์หรือว่าในการสอนเรื่องจิตวิญญาณก็คือคำว่าเงินเป็นรากเหง้าของความชั่ว เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมเงินเป็นรากเหง้าของความชั่ว ถ้าใครเชื่ออันนี้เนี่ย คือถ้าใครเชื่ออันนี้เนี่ยมีสิทธิ์รวยไหมไม่มีสิทธิ์ แล้วทำไมจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาไม่ถ้าเขาใช้ทั้งชีวิตอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยแม่งพิมพ์ผิดวันในไบเบิลหรือว่า quote กันผิดๆหรือว่าเล่าต่อกันมาผิดๆจริง ๆ แล้ว ที่เขียนต้องชัดจริง ๆ คือ ความรักเงิน คือรากเหง้าของความชั่ว การรักเงินจนเกินไป คือรากเหง้าของความชั่ว แต่ว่าเวลาคนมาเล่าต่ออะไรอย่างนี้เขามาสอนต่อสอนผิด ตกเรื่องความรักไป ตกคำว่าความรักไป เขียนว่าเงินเฉยๆ get ป่ะ กลายเป็นว่าเงินคือรากเหง้าของความเชื่อซึ่งไม่จริง เงินมันเป็นแค่ symbol เป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองนะครับ เป็นแค่สัญลักษณ์ ยกตัวอย่าง มีใครมีแบงค์ป่ะ มีใครมีแบงค์อยู่ป่ะ แบงค์ขอแบงค์20ใบหนึ่งแบงค์พันใบหนึ่งมีป่ะอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ทุกคน นี่คุณเห็นนี่ไหม ทำไมเงินมันคือแค่สัญลักษณ์ จริงๆเงินมันคือความคิดของคุณเงินมันคือพลังงานความคิดของคุณพลังงานอารมณ์ของคุณ energy ต่างๆของคุณ ยกตัวอย่างนะ สมมุติแบงค์สองอันนี้เนี่ยแบงค์อันหนึ่ง20 บาท นะ แบงค์อันหนึ่ง1,000 บาท นะ คุณว่าต้นทุนในการผลิต มันต่างกันมากไหม มันหาเนี่ยก็กระดาษสองใบ <laughs> ง่ายๆก็กระดาษจริงๆก็คือกระดาษสองใบเสร็จแล้วมันต่างกันมากไหมไม่ต่าง แต่ว่า ทำไมมูลค่ามันอันนี้ถึง50เท่าของอันนี้ ก็แค่ จริงๆแล้วมันคือเรื่องเหมือนเรื่องเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วนะไอสิ่งที่มีมูลค่ามันคือ value หรือสิ่งที่คุณนำเสนอให้กับโลกนี้ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนให้ลึกกว่านี้นะครับ ทุกอย่างเป็นเหมือนเป็นเรื่อง ทุกอย่างมาจากจิตใจของคุณมาจากพลังงานของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักใช้ทรัพยากรพลังงานอารมณ์ของตัวเองในการสร้างมูลค่าเขาก็จะบ่นถึงแม้มีต้นทุนชีวิตเยอะแยะมีพ่อแม่ให้เงินมาเป็นหมื่นล้านพันล้านแสนล้านหรือกี่ล้านก็ตาม10 ล้าน ก็ทำให้เจ๊งได้ เปิดร้านอาหาร10 ล้านก็เจ๊งได้ พ่อแม่โยนเงินมาให้10 ล้านเปิดร้านอาหารก็เจ๊งได้ ถ้าเขาไม่มี knowledge ไม่มีความรู้ไม่มีวิชาไม่มีพลังงาน ไม่มีความมั่งคั่งอยู่ในใจเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาสอนเรื่องนี้นะครับทำยังไงจับอะไรก็เป็นทองทำยังไงจับธุรกิจ เคล็ดลับของผมคือ วันนี้จะให้5เคล็ดลับ ทำไงจับอะไรก็เป็นทอง จับธุรกิจอะไรก็เป็นทอง ทุกอย่างที่ผมจับมันกำไรหมดมันโตขึ้นหมดนั่นคือ mission ของคุณ นั่นคือภารกิจของคุณสิ่งที่ผมจะสอนคือแบบนี้ นะครับไม่ว่าคุณจะมีเงินลงทุนเท่าไหร่เงินลงทุนเป็น100 บาทเป็น1,000 บาทเป็นแสนบาท เปิดอะไรก็ตามแต่มันต้องโตอันนี้คือ แล้วต้องตัดไอ้เรื่องที่บอกว่าฉันไม่มีเงินลงทุนฉันมาจากครอบครัวจนฉันมาจากอะไรการศึกษาไม่ดีฉันเป็นหัวไม่ดีเรียนไม่เก่ง โน่นนี่พูดไม่เก่ง อะไรก็ตามทุกอย่างของทุกคนพัฒนาได้หมดถ้าคนอื่นเรียนได้คุณเรียนได้โอเคไหมครับโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้จะสอนเรื่องของการที่ว่าทำยังไงนะผมเริ่มตั้งแต่ ตอนเป็น conductor ใช่ไหมเราก็โฟกัสผมก็โฟกัสแต่เรื่องของการพัฒนาสมองพัฒนา skill ทักษะเพื่อที่จะเป็นระดับโลกให้ได้ พอหลังจากนั้นก็ ตัดสินใจว่าเฮ้ย เรื่องของการเป็น conductor เนี่ยเราจะไปนั่งรอคนอื่นให้งานเราไม่ได้ละเราจะต้องเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเราเองเราจะต้องเป็น เจ้าของธุรกิจและเจ้าของธุรกิจประเภทผลิตเงินได้ผลิตเงินได้ไม่ใช่มานั่งพิมพ์แบงก์เองแบบนี้นะครับไม่ใช่นะ ผลิตเงินได้หมายความว่าฉันสร้างสิ่งที่มีมูลค่าแล้วคนแห่กันซื้อ เข้าใจป่ะพูดอีกทีนะฉันสร้างสิ่งที่มีมูลค่าแล้วคนแห่กันซื้อ แล้วไม่ว่าฉันจะลงทุนอะไร ไม่ว่าผมจะเอาเงินไปลงทุนที่ดิน เอาเงินไปลงทุนใน อสังหา ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินคอนโด หรือว่า ลงทุนใน หุ้น หรือลงทุนใน อะไรก็ตามสิ่งทุกสิ่งที่ผมจับมันจะกลายเป็นทองหมด มันจะโตขึ้นหมด นั่นคือ mission คุณตั้งสติตั้งธงไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ต้องไปเชื่อ ไม่ต้องเวลาคุณตั้งสติตั้งธง ว่าฉันจะเป็นคนแบบเนี้ย คุณจะทำได้ คุณจะหาความรู้ที่ใช่ แต่ถ้าคุณมีความเชื่อแบบคนอื่น เพราะคนอื่นจะชอบมีความเชื่อแบบ เฮ้ยชีวิตคนเราก็ต้องมีขึ้นมีลง เฮ้ยมันก็ต้องมีได้อย่างเสียอย่างสิวะ ถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณก็จะได้แบบนั้นเหมือนกัน หรือว่าบางคนนี่คุณเคยเห็นไหมแบบช่วงบางช่วง net worth เขาขึ้นมา หรือว่าอะไรความรวยขึ้น แต่สักพักหนึ่งก็หายไป เอาไว้ไม่อยู่พูดง่ายอย่างเช่น บางคนถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ยบางคนถูกลอตเตอรี่ แป๊บเดียว เดี๋ยวไม่มี skill ไม่มีทักษะ ได้เงินมา10 ล้าน20 ล้านก็หายไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นนะครับ วันนี้จะมาสอน 5 เคล็ดลับจับอะไรก็เป็นทอง แล้วก็มี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องทองเข้ามาด้วยนะครับ เรื่องเทรดทองนะครับ เดี๋ยวจะให้เธอเข้ามา บอกหนึ่งข้อ แต่ว่ามา say hi กับ วันนี้มีแขกรับเชิญมาเกริ่นก่อนคนแรกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแมรี่เข้ามาเลยดีกว่า ใช่ ตบมือหน่อย ตบมือตบมือเย้ โอเค5เคล็ดลับจับอะไรก็เป็นทอง เดี๋ยว จะบอกอันหนึ่งนะครับ ที่แมรี่ อีกอย่างหนึ่งนะต้องให้เครดิตก่อนอย่างแรก ผมบอกว่าคนคนนี้เนี่ยแมรี่อ่ะ ทำให้ผมรวยขึ้นเยอะ <laughs> เพราะอะไรแมรี่เป็นจุดเริ่มต้น จริงๆแมรี่ให้ความแนะนำอะไรเจ๋งๆกับผมเยอะมากเลย ในเรื่องของธุรกิจนะ ดันผมให้ทำออนไลน์คนนี้แมรี่เป็นคนทำให้ดันผมให้ทำออนไลน์
อืม
เพราะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะ ข้อหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือจับอะไรก็เป็นทองก่อนนะ คือข้อหนึ่งหาคู่ที่ใช่ โอเคเปล่าถ้าคู่ที่ไม่ใช่คู่ที่ทำให้คุณมีความทุกข์ ถ้าเมื่อไหร่คู่คุณทำให้คุณมีความทุกข์เนี่ยเงินคุณหายแล้ว
อันเราต้องเข้าใจว่าคุณบัณฑิตไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปแต่งงานกับคนรวย
ใช่
อันนี้ไม่เกี่ยว
ใช่
แมรี่เองไม่มีรายได้นะคะ
<laughs>
<laughs> ใช่ปะ
ใช่
คือมีนิดเดียวแทบจะไม่มีรายได้ส่วนตัวไม่ได้เราไม่ได้มาจากตระกูลที่ร่ำรวยแล้วไม่ได้เอาเงินทองเข้าใน
อืม อืม อืม
ความสัมพันธ์การแต่งงานของเรานะคะ
อืมอืม
ไม่ต้องคิดว่าต้องหาแฟนรวย
อืม
ไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เกี่ยวสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว
จริงๆแล้วอาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้
ทำไม
ถ้ามาจากตระกูลรวยอยู่แล้วก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินที่อาจจะมาจากโลกเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่คือแต่มัน
ใช่
มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่เกี่ยว
ใช่แล้ว
ที่สำคัญคืออยู่ด้วยกัน ทำงานด้วยกันได้ไหม
อืม
คือไม่ใช่ทำงานแบบมีอาชีพด้วยกันไม่ใช่แต่คือสนับสนุนกันได้ไหม
อืม
เป็นกำลังใจให้ไหม
อืม
ทำอยู่กับคนนั้นรู้สึกเครียดหรือว่ารู้สึกสบายใจ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
นี่สำคัญกว่า
ผมสังเกตเลยนะผมกราฟชีวิตของผมนะขึ้นนะ กราฟชีวิตของผมขึ้นเร็วที่สุด คือตอนที่เจอแมรี่เนี่ยชีวิตผมกำลังจะตกต่ำเว้ย กำลังจะตกต่ำเพราะว่าไป เพิ่ง สูญเสียเพิ่งสูญเสียสัญญาจ้างจากวงที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาวงหนึ่งชื่อ
อืม
Utah Symphony เพิ่งเสียแบบว่าคือพูดง่ายๆเขาไม่จ้างต่อ
เขาไม่ต่อ
ไม่ต่อสัญญาให้
ไม่ถึงว่าแบบยกเลิกสัญญาไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคือเขาบอกโอเคไม่ต่อ
ใช่ไม่ต่อสัญญาคือหมายความว่า
โอเคแค่นี้จบแล้ว
ต้องกลับเมืองไทยเข้าใจป่ะเพราะ
ใช่ใช่
ผมตั้งธงอยู่เมืองนอกตลอดไงผมไม่ได้กะกลับเมืองไทยเพราะผมรู้ว่าถ้ากลับมาเมืองไทยแล้วทำเป็น conductor นี่สงสัยกูต้องไส้แห้งแง่เลย ก็เลยต้องตัดสินใจว่าอยู่เมืองนอกจนดังอ่ะพูดง่ายๆแต่ว่าพอเขาไม่ต่อสัญญาแล้วมันไม่ใช่หางานกันง่ายๆด้วยของแบบนี้แม่งหากันแบบเพราะต้อง ถ้าเกิดคือบางทีเขาหาไม่ทันคือก็ว่างไปปีนึงเลยรู้เลยว่าว่างไปปีนึงอ่ะ
เราไม่มีงานคือไม่มีวีซ่าอยู่ไม่ได้
ใช่ไม่มีก็ต้องออกจากอเมริกา
อือฮึ
แล้วพอดีมาเจอแมรี่พอดีตอนนั้น ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตอนนี้ก็เลยแบบ พอแบบโฟกัสเรื่องงานน้อยลงกลายเป็นโฟกัสแบบมีความสุขขึ้นใช่ไหมก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ก็ fulfill เติมเต็มมากขึ้นพอมีแมรี่เข้ามาในชีวิตผมรู้สึกว่ากราฟของผมขึ้นเลย กราฟชีวิตขึ้น แล้วก็ต้องให้เครดิตคือแมรี่เป็นคนที่แบบจัดการเรื่องรายละเอียดให้ผมทุกอย่าง คนอาจจะไม่รู้นะว่าแม่งโอ้โหเรื่องรายละเอียดนี่ผมไม่เก่งไม่ชอบเรื่องรายละเอียดอะไรที่แบบเรื่อง เราก็ลงทุนในอสังหาด้วยกันตอนอยู่อเมริกาใช่ไหม
อืมอืม
ผมก็มีคอนโดให้เช่าแล้วก็ไปซื้อบ้านให้เขาเช่าอะไรแบบเนี้ย
อืม
เรื่องนี้ผมแล้วผมก็ไม่รู้รายละเอียดรายละเอียดกูไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ทำไม่เป็นหมด แมรี่เป็นคนจัดการหมด
ที่อยู่ก็ยังจำไม่ได้
ที่อยู่จำไม่ได้ มีแต่ตังค์ตอนนั้นมีแต่ตังค์ แต่ตังค์ก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่บอกได้เลยว่าพอมีแมรี่เข้ามาในชีวิตเนี่ย
<laughs> นิดเดียว
กราฟขึ้นกับชีวิตเลย
อืม
เนี่ยผมบอกได้เลยนะมันเรื่องเนี้ยคุณอย่ามองข้ามไปนะว่าอารมณ์มันคือ อารมณ์หรือความสุขมันคือความมั่งคั่งอย่างหนึ่ง
yes
เข้าใจป่ะมันเป็นความมั่งคั่งที่ไปต่อยอดความมั่งคั่งได้
อือฮึ
พลังงาน ในตัวคุณแล้วก็ความสุขในตัวคุณมันคือความมั่งคั่งที่ไปต่อยอดความมั่งคั่งถ้าคุณไม่มีตรงนี้ตอนเริ่มนะคือคุณไม่ ยากอ่ะยากมากมันสำคัญกว่าเงินอีกไม่มีเงินแต่มีพลังงานยังหาเงินได้เดี๋ยวพูดอีกทีนะ
ยาก อือฮึ
ไม่มีเงินเริ่มแต่มีพลังงานยังหาเงินได้ แต่ถ้าคุณมีเงินแต่ไม่มีพลังงาน มีเท่าไหร่ก็เจ๊ง มีเงินแต่ไม่มีความสุขมีเท่าไหร่ก็มีประโยชน์ไปทำไม จะมีประโยชน์ที่ไหนถ้าคุณไม่มีความสุขจริงไหมเพราะฉะนั้นหาคู่ที่ใช่ นะครับหาคู่ที่ใช่หาคู่ที่แบบว่าสนับสนุนคุณ เรื่องนี้ก็นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สอนได้
อือฮึ
ก็แบบ เราเคยสอนบ้างในหนังสือบางเล่มนะครับเช่นในหนังสือต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เคยสอนเรื่องการหาคู่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
หลายคนเอาไปหาคู่แล้วแบบ ประสบความสำเร็จแล้วเขียนมาเล่าเต็มไปหมดเลยแต่อันเนี้ยคือข้อสำคัญคุณ มาผมบอกได้เลยมันเป็นความลับของผมอันหนึ่งที่ทำให้ผมจับอะไรก็เป็นทองเจอคนที่ใช่เจอคู่ที่แบบว่าสนับส่งเสริมเราแล้วก็ไม่พูดแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคู่ ตอนนี้ถ้าใครเป็นคู่กันอยู่แล้วเนี่ย ทำยังไงที่จะเป็นคู่ที่ใช่ เอ้ยทำยังไงที่หาคู่ที่ใช่ แบบบอกเอ้ยอาจารย์ฉันเปลี่ยนไม่ได้แล้วทำไง จงทำตัวเป็นคนที่ใช่ก่อน
Yes อย่าเพิ่งพยายามไปเปลี่ยนอีกคนหนึ่งนะคะ
<laughs> ใช่แล้ว
หนึ่งคนไม่เปลี่ยนง่ายแล้วสองถ้าคนรู้สึกว่าคุณกำลังจะพยายามจะเปลี่ยนเขาหรือคุณกำลังขอให้เขาเปลี่ยน
ใช่ อืม อืม
ตัวที่เขาเป็นอยู่เขาจะ ต่อต้านทันที
อืม
เพราะเขาจะรู้สึกทันทีว่าอ้าวเราเธอไม่รักฉัน
อืม
ตามที่ในสภาพที่ฉันเป็นเหรอทำไมไม่รักฉันไม่น่ารักเหรอ
อืม อืม
เรามันจะยิ่งทำให้เขาแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเราจะยิ่งทำให้เขาแบบ defensive
อืมอืม
เราก็แบบต่อต้าน
ใช่
กับสิ่งที่คุณอยากได้หรือต้องการเพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามเปลี่ยนคู่อันนั้นไม่ใช่วิธีที่จะเปลี่ยนคู่
อืม ไปเปลี่ยนคู่หมายความว่าไปเปลี่ยนนิสัยเขาหรือเปลี่ยน
อ่าใช่อือฮึ
ไม่ใช่หมายว่าเปลี่ยนคนเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ซึ่งบางคนก็อาจจะทำงั้นก็ได้อันนี้มันอันก็เป็นอีกวิชาหนึ่ง
มัน อันนั้นคนละเรื่องคนละเรื่อง
<laughs> อันนั้นเมื่อมาถึงขีดสุดแล้วหรือมันจะมีเกณฑ์เราเคยทำวิดีโอว่าเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยนคู่
<laughs> เออ อืม
นะเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนคู่มี5เกณฑ์ที่บอกว่าถ้าทำแบบนี้คือต้องเปลี่ยนแล้ว
อืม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 
นะ อันหนึ่งก็คือของการทำร้ายร่างกายถ้ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นนั่นถึงเวลาละถึงเวลาที่จะเดินออกจาก
จบ
relationship นั้น
อือฮึ
เดินออกจากความสัมพันธ์นั้นนะครับห้ามทำร้ายร่างกายนะครับ
อือฮึ แต่ถ้าเขาแค่มีนิสัยที่ทำให้คุณรำคาญ แล้ว หรือว่าเขาชอบพูดในหรือกลับบ้านเขาจะเล่าข่าวให้ฟังทันทีหรืออะไรแบบนี้เพราะมีเราเคยมีคนแบบนี้ใช่ไหมคะในชีวิตเจอก็ต้องเล่าข่าวร้ายจากทั่วโลกมาให้ฟังทันทีถ้าไม่ชอบตรงนี้ก็ต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน
เออเออ อืม เออเออ อืม
ว่าโอเค เราอยากจะให้คู่เรา มี การกระทำแบบนี้
อืม
เราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน
ใช่
ให้เขารู้สึกว่าอ๋อ พอแฟนเราทำอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกดีเออเราน่าจะทำกลับบ้างคือเขาจะเห็นตัวอย่างเราเขาจะค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนตามนะคะ
อืม ใช่ จริง ข้อนี้ผม confirm มันเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะเราอาจจะพูดแบบผ่านๆเร็วๆอย่างนี้นะแต่เราเคยสอนคอร์สประเภทนี้นะมาหลายคอร์สแล้ว
อืม
เรื่องของการเปลี่ยน
น้ำเน่าใจคนอืมอืม
เรื่องของการโน้มน้าวคนใช่ไหมแต่ว่า ในที่สุดแล้วสิ่งที่เราคือหัวใจของการสอนคือ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน จงเป็นคนที่ใช่ก่อน แล้วเราค่อยๆ คือคนอาจจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเอางี้ดีกว่า
อืม
คนนี้เขาเข้าผิดพลาดอันหนึ่งที่คน มักทำกันนะ คู่มักทำกันคือ ข้อผิดพลาดอันใหญ่สุดเลย คือเขาชอบไปบอกให้คนอื่นเปลี่ยน
Yes.
พอไปบอกให้คนอื่นเปลี่ยนนี่คือมันมีแต่ลงละ มีขาลงแล้วความสัมพันธ์นั้นมีแต่ขาลงบอกได้เลย
อือฮึ
นะครับ โอเคถ้าอันนั้น รายละเอียด ค่อยไปอันนั้นเป็นอีกวิชาหนึ่งเลย
<laughs> นั่นสอนได้ยาวเลย
ไว้ค่อยมาคุยกัน เราเคยสอนเป็นคอร์สเลย
เออ
เรื่องของอะไรนะสั่งจิตอะไรนะ สั่งจิตผู้อื่น
สังเกตผู้อื่น
สั่งจิตผู้อื่น อันนั้นคือจริง ๆ ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนเขาแหละจริง ๆ มันคือการทำยังไงที่จะ influence หรือโน้มน้าวเขาแล้วให้เขาอยากเปลี่ยนเอง
อือฮึ
คือมนุษย์เนี่ยมันต้องอยากเปลี่ยนเอง
อือฮึ
มนุษย์จะไม่มีทางอ่ะที่แบบว่า อะไรอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเหมือนเขาถูกบังคับ คือมนุษย์นี่มันสิ่งหนึ่งที่เขาให้ค่ามากที่สุดคือความอิสระ
อือฮึ
มันอันหนึ่งของมนุษย์เลยที่แม่งมนุษย์โหยหา มันเป็นอันดับแรกชีวิตของชีวิตมนุษย์เลยคือความอิสระ แล้วจริง ๆ แล้วมนุษย์มันอยากรวยเพราะมันอยากมีอิสระรู้ป่ะส่วนใหญ่แล้วมนุษย์มันอยากรวย ผมไม่อยากรวยเพราะอยากมีอิสระทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องไปนั่ง อะไรอะรับงานที่ตัวเองไม่ชอบใช่ไหมแต่นั้น
อือฮึ
มนุษย์จะยอมเปลี่ยนเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเอง เขาไม่ใช่
เป็นไอเดียของเขาเอง
ใช่แล้ว
เป็นความต้องการของเขาเองไม่ใช่คนอื่นมาบอกว่าเธอต้องเปลี่ยน
ใช่แล้ว ใช่
เธอต้องเปลี่ยนนิสัยนี้
ใช่
ยิ่งพูดตรงๆแบบนี้แล้วเขาจะต่อต้านเขาจะบอกว่าเออฉันถูกแล้ว
ใช่ ใช่ใช่แต่มันมีวิธีที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดเอง
อืม
แต่จริง ๆ แล้ว เราเป็นคนใส่ไอเดียนั้นให้ในหัวมันนี่เมลี่ทำประจำกับผม <laughs> คือเมลี่ทำประจำกับผมคือเขาให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนคิดเองว่าอยากจะทำอันนี้ใช่ไหมเมลี่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นคนใส่ไอเดีย แต่ผมก็ยอมให้เขาก็มันก็เป็นอะไรที่น่ารัก มันก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้มีวิธีการพูดเพราะๆนะครับให้เราอยากทำเองนะครับนั่นก็คืออีก key หนึ่งโอเค นั่นคือข้อหนึ่ง ที่จะให้กับทุกคนนะครับ เมลี่มีอะไรแชร์ไหมห้าความลับจับอะไรก็เป็นทอง มีปะ เดี๋ยวพี่สอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเมลี่คอยสอนแล้วกันคอยเสริมแล้วกัน
I'll stay a few more minutes.
โอเค โอเค
Okay.
นี่
One or two more minutes.
มีอันหนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมเคยสอนในคอร์สชื่อว่า Wealth Attraction นะ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือของคอร์สเดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันกัน Wealth Attraction คือ Wealth Attraction คือการดึงดูดเงิน การดึงดูดความมั่งคั่ง แล้วไอ้นี้ในพูดในแง่ของเจ้าของกิจการนะครับนี่ในมุมมองของคนที่เป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการ แล้วผมบอกได้เลยนะกับคุยกับผมคุยเพิ่งรู้เนี่ยนะว่าเจ้าของกิจการนักธุรกิจเมืองไทยเนี่ย เหนื่อยกันมาก เขาแบบบางที run ธุรกิจแบบผิดๆอะ run ธุรกิจแบบคิดว่าต้องไปนั่งเฝ้าลูกน้องต้องไปอะไรต้องไปทำอะไรเหนื่อยๆ
ต้องเช่าที่แพงๆใน
ใช่
location แบบหรูๆอะไรเงี้ย
ใช่แล้วต้องเป็นหนี้เขาคิดว่าเขาต้องเป็นหนี้
ต้องเป็นหนี้อือฮึ
อันนี้จะคุย
ต้องกู้แบงก์เยอะ
ต้องกู้แบงค์เยอะๆใช่จะว่าเพราะว่าเขาจะมีความคิดว่าอ๋อมีอะไรจะได้ไงอะไรมาก็ต้องลงทุนไปก่อนสิ
ๆอืม
อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดแล้วนะ ยุคนี้ไม่ใช่แล้วนะผมเพิ่งเรียนจาก Howard Schultz มาที่เล่าให้ฟังเจ้าของ Starbucks เดี๋ยวจะเอาไอเดียมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้การลงทุนแม่งน้อยเขาลงทุนในธุรกิจนี่น้อยมากเพราะว่าเทคโนโลยีมันก้าวหน้ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ2เนี่ยคุณข้อสอนที่คุณต้องเข้าใจเลยก็คือว่าการลงทุนสามารถเป็นศูนย์หรือเกือบศูนย์ได้ ถ้าคุณมีความรู้ และใช้เทคโนโลยี โอเคไหมการลงทุนสามารถเป็นศูนย์หรือเกือบศูนย์ได้ ถ้าคุณมีความรู้และใช้เทคโนโลยีเป็น เมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งเรียนมาจากHoward Schultz คนที่ก่อตั้ง Starbucks แล้วผมก็บอกมาตลอดเวลานะต้องก่อนที่ผมเรียนนี่ผมก็รู้ ผมก็พูดมาตลอดเวลาคุณไออะไรอะ คุณเคยเห็นไอ เทคคือพูดง่ายๆคืออะไรที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีทั้งหลายแหล่เนี่ยมันสักพักหนึ่งต้นทุนมันจะลดลงไปมันจะลดลงไปลดลงไปอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ย ไอ้36เมกะไบต์อะ ความจำ36เมกะไบต์นะแม่งต้องใช้ตู้ คุณรู้ว่า20ปีที่แล้วอ่ะจะต้องใช้ตู้
อ๋อไม่ นานกว่านั้นแต่ใช่จริงเออใช่ใช่
ใช่ไหม ต้องใช้ตู้ใหญ่ๆ30ได้30เมกเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรอ่ะ64กิกเหลือแค่เนี้ย64กิก128กิกเหลือไอ้ตรงไอ้ micro SD เล็กๆเข้าใจป่ะราคาก็ไม่เท่าไหร่ราคาก็ไม่กี่พันพันสองพันมั้งเดี๋ยวนี้ลดลงเรื่อยๆมันลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้เทคโนโลยีเป็นอย่างถ้าคนรุ่นเก่าก็จะเน้นไปเปิดร้าน ทำอะไรก็ยังคิดแบบนี้อยู่ต้องไปเปิดร้านในห้างใหญ่ๆคนรุ่นใหม่ก็กูไม่สนอ่ะกูทำงานจากบ้าน ก็อย่างแบบเราเนี่ยใช่ไหมผมกับแมรี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช้เทคโนโลยี เกือบ10 ปีที่แล้วก็แมรี่บอกให้เปิดเว็บไซต์
อือฮึ
ใช่ไหมแมรี่เป็นคนบอกผมเอง ใช้เทคโนโลยีก็คือเว็บไซต์ไม่เราไม่เปิดหน้าร้านไม่มีหน้าร้านขายหนังสือเลยตอนนั้นขายหนังสือ
อือฮึ
นะครับพี่ขายหนังสือแล้วขายซีดีเพลงคลาสสิก
อือฮึ
<laughs> แล้วก็แมรี่เชียร์ให้เปิดหน้าร้านแล้วก็แมรี่ก็ดูแลเว็บไซต์ให้ด้วย แมรี่เป็นคนจัดการทั้งหมดเลย พอดีผมได้คนเก่งมาช่วย <laughs> คุณไม่รู้อะไรนี่คนนี้ genius คนนี้อัจฉริยะจริงๆเขาดูแลผมดูแล ธุรกิจหลังบ้านของผมหมดทุกอย่างทำให้ผมมุ่งหน้าเดินข้างหน้าอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย the right partner life partner อันแรกคือ the life อะไรอะ คู่ชีวิตอันที่สองคือคู่คนทำธุรกิจ
คู่ชีวิต
โอเคคุณต้องมี back ที่ดี
แบ็คเอนอือฮึ
back ที่ดีมี partner ในการทำธุรกิจที่ดี
ซึ่งไม่ต้องเป็นคนเดียวกันก็ได้ <laughs> นะคะแต่ต้องมีคนในชีวิตที่ สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ provide you with leverage ทวีคูณทำงานที่คุณทำ
อ่า ใช่
ต้องมีคู่ชีวิตหรือว่า คู่ธุรกิจ
อืม
ที่ ทำงานด้วยกันเป็นทีม
ใช่ใช่
แล้วก็มุ่งหน้าด้วยกัน ไม่ต้องทำคนเดียว
อืม อืม